เอ้าแล้ว BTR
กับอีเกิล
โอ้โหพอเป็นเกมสุดท้ายแล้วลงทับกันมันเลยฮะสอง
นั่นสิครับ
อ๋อฮะ
คือเล่นเอาไก่อย่างเดียวนะเกมนี้ครับ
เออ
อันดับนี่คือแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วนะครับ
นี่ฮะ ขยับกันเข้ามาครับซักซี่ฟาร์มกันอยู่โอ้โหแล้วอยู่ไฮเพิ่มมาเติมอีกหนึ่งแบบนี้ กะงัดแน่นอนครับไมต้า นี่ฮะ BTR ไหลกลับมา regroup กันนะส่งเพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะตรงโกดัง แล้ววิ่งยัดเลยครับผม โอ้โหนี่ฮะ การันตีอยู่แล้วครับตรงนี้เข้ารอบ final นะเข้ามาปะทะก่อนเลยยังไงเอ่ยมุมนี้แดนคอนต้องหนีฮะรู้ว่าเขาโถมมาแต่ว่าชิดไปแล้วเปิดได้ก่อนหนึ่งแล้วโดดลงมามุมนี้ได้หรือเปล่าแล้วเทคืนมาได้แต่ว่าซักซี่ก็น็อกดาวน์ไปเหมือนกันครับ เอาเลยฮะเสียหายเหมือนกันชอปเปอร์วิ่งมาแล้วเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนี่ไงน็อกไปอีกหนึ่งยังไงเอ่ยลักซี่มุมนี้
นี่ครับโดนรูดปิดเลยนะแดดกล
โอ้โหปะทะกันไหวจัด นี่ฮะกลายเป็น2-2ครับตอนนี้
เอาจริงเล่นเอามันแล้วนะลักซี่เล่นแบบ ไม่เสียอะไรแล้วครับจังหวะนี้
ใช่ฮะ
ลักซี่โดนรูดมาขวางกันอยู่ตรงนี้ลักซี่โดนทั้งเหมือนจะเสียเปรียบพลจินและเรียบร้อยพลจินโดนลิควิดปิดไปตรงนี้เทรดกันมา
โอ้โหลูกซอง เฮ้ย
และเรียบร้อย BTR หมดทีม
ลูกซองถือมา2กระบอก
เอาไงอ่ะ
โอ้โหนำชิน นึกว่าไอ้นี่นะนึกว่า DPS เลยตรงนี้
<laughs>
ตับมายิงอีกต่อ
โอ
นี่ฮะกลายเป็น
้
BTR นะออกไปก่อนนะเป็น Eagle Esport นะที่รับไว้อยู่ฮะ
ครับ ไปพักผ่อนแล้วนะพี่เดีย
โอ้โห ใช่ฮะ
เฮ้ยประตู
<laughs>
นำชินโมโหมาจากไหน
โอ้โหทั้งนั้นนะตรงนี้ นี่ฮะ
รู้ว่ากล้องมันจับนะเอาสักนิดนึง
แหมก็ว่ายืนนิ่งทำอะไรเลือกท่าเต้นอยู่อะ
ก็มาดิครับโอ้โหดูท่า
โอ้โห
นี่ซ้ำกล่องด้วยเอาแล้วสิ
ไม่ฟาร์มแล้วตรงนี้เอานำชินเอาแล้วฮะมุมนี้แล้วเอ้ยเดบิดยังไง
เหมือนจะโดน KF ยิงมาครับลาบิดและเรียบร้อยครับเป็นโบลูจากโฟไลวอลครับยิงมา
ครึ่งหลอด โอ
ด้านข้วามือโอ้โหอยู่บนรถด้วยนะ
ย แวะยิงเฉยเลยฮะเอาแล้วดักก็เหมือนจะโดนยิงยางแตกรถสะบัดมาตรงนี้แล้วอีบุยกำลังจะเก็บงาน ยังไงเอ่ยไมโครบอย โอ้เลดดอทเฮ้ย
โอ้ย
ไมโครบอย
โอ้เข้าหัวด้วยครับ
โอ้โห ของจริงจัดๆนะตอนนี้ฮะสามออกจากเกมไป
โอ้โห แล้วเป็นแอปปี้ได้ไปครับ
โอ้โห คือสายตาดีจัดเลยนะเมื่อกี้เราแทบจะยังมองไม่เห็นเลยนะ
จริง
โอ้โห นี่ดักแล้วก็
ทำได้ยังไง และดักนี้ก็เรียบร้อยครับไม่น่ารอดครับ
โอ้ ยังไงเอ่ยอุ้ยเหมือนจะปั๊มยาทัน
เอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ นัวน็อกไปแล้ว
นี่ปั๊มยาขึ้นมาเรียบร้อยเล่นกับสโมกไปก่อนแต่ว่าเหมือนทางด้านอีโวสเขาจะไม่ปล่อยฮะ
มาแล้วครับ KF กระดึบมาด้านหลังตรงนี้ยังไงสุราโดนอินฟินดักตามคาดอยู่แล้วครับ
โอ้โหรถมันติดอยู่ฮะ
ครับผม
ไม่ยอมไหลลงไปข้างล่างอะ
โอ้โหแล้วดูมุมเล่นของกอตทันนี่ครับเนี่ยมันเล่นอยู่ตรงนี้แต่คนที่ได้คิวเมื่อสักครู่นี้เป็นโลแกนครับ
โอ้เราปีนขึ้นมุมสูงเลยฮะก็อตทันนี่ โอ้จะข้ามยังไงฮะอู้แล้วโดนเนตเรียบร้อยฮะแล้วกลายเป็นเพื่อนที่มาหาดักนี่เราไปเฉยเลยแต่ดักยังรอดเนี่ย
ครับผมแล้วโลแกนไปน็อกไซเลนได้อีกครับ
โอ้น็อกไป2แล้วครับโอ้ยโดเนทมาแต่ว่ามุมนี้ก็เอ็กซิสกันโฟไลวอลแล้วได้เอฟปี้ไปก่อนนี่ฮะปิดออกจากเกมไปอย่างไวครับผมแต่ว่าโดนครอสมาจากนี่ฮะอีฟุยเหมือนกันต้องหลบไปก่อนนะ อุ้ยแล้วเนตโอ้ยดีไม่โดนนะออกขวานี่เรียบร้อยแน่นอน แต่คูณ4มุมนี้ ยังไงเอ่ยนูซี่ ยังไม่ได้ฮะ วัฒนี่น่าจะปล่อยไหลตายแล้วฮะสำหรับไซเลน
เอาละครับนูซี่เห็นไวท์แคทกับคาโปตรงนี้แล้วชเวฟเอ็กไม่ได้นามชินกันแล้วซ้ำออกเกมเลย
เอาฮะต่อเอาแล้วโทนี่เคไปได้เซนโอพี
โอ้ ไปได้เซนโอพีเหมือนกันนะแล้วทีดักโดนทางด้าน KF ครับยิงน็อกไปอีกรอบหนึ่งแล้วเซนโอพีโดนซ้ำออกเกมไปแล้วยังไง
โอ้ย มาจากไหน
ชวาเวลมาไง
NFT มาข้างหลังเฉยเลยอะไม่รู้มาจากตรงไหน
โอ้โหแล้วรุ่น BN หมดเลยครับ
อ๋อที่ไปแย่ง BN Farm อะแล้วเล่น timing ช้าเพิ่งจะโผล่มาโอ้โหเล่นช้าจัด
โอ้ BN ก็ไม่ได้ระวังด้านหลังเลยนะ
โอ้เรียบร้อยเลย
เพราะมัวแต่รับมือกับด้านหน้าครับอินฟินอยู่แล้วตรงนี้แวมไพร์ MS ชลบุรีครับ move มาลายเดียวกันจะเจอกันหรือเปล่าแล้วลาวินคอร์โดนป๊อปแซดยิงน็อกไปเนี่ย ทักปุ๊บยิงกันปั๊บเลยครับ
ใช่ฮะแล้วนี่ครับ
และเรียบร้อยครับลาวินคอร์ออกเกม
เก็บไปก่อนครับตรงนี้แวมไพร์เหลือกัน3คนนะเอ็มเอชชลบุรียังเหลือครบ4ได้มาคิวหนึ่งครับ วงมันดีดซ้ายจัดๆนะตรงนี้ฮะ RQ ยังไงลายเดียวก่อนทางด้าน Faze clan แล้วเขาไหลมาแล้วแต่รีเซิร์ชก็ไปได้เพนบูดูน็อกดาวน์ไปก่อนอุ้ยแล้วมารอดัก Faze clan นะแบบนี้ยังไงแล้วอยู่ระหว่างกลางโดนเอาคืนหรือเปล่าช็อตนี้แต่แหมไหลออกไปทันนะแล้ว TG13 ไปได้สโตนอีกแล้วโอ้โหแวมไพร์กับเอ็มเอชชลบุรี ปะทะกันยาวๆครับผม
แล้วตัวนี้ครับกอไผ่ครับขับรถเรียบมาพร้อมกับ RQ โดนดักไหมแล้วนี้กอไผ่โดนมัวร์มอยิงมาแต่ว่ายิงสวนมาเป็น TonyK ครับเซฟไผ่ได้ครับสวยงาม
โอ้โห นี่อ่ะเขามีหลายทางกว่าสำหรับทางด้าน Faze clan
โอ้โห
แล้วยังไงมุมนี้กอไผ่เดินใส่แต่มุมมันเปิดแล้วกอไผ่เจ็บโอ้ยเข้าหัวมาหมวกแดงไปเลยแล้วไมโครบอยไปได้แลมโบกินี่เรียบร้อย
ครับผมและอาสาไปได้กอไผ่แล้วซ้ำออกเกมเรียบร้อยครับ
จบ
ตรงนี้เรดเฟสไปได้ทางด้านโฟร์เรวอลริดเหมือนกันนะแล้วยังไงครับเนฟโกครับเรียบร้อยครับเก็บ TonyK ออกเกมไป
แล้วไหลยาวเลยครับตรงนี้วินทอเรสยังไงเอ่ยแล้วลงด้วยฮะโอ้โหสองคนของ Faze clan ใจสู้ฮะเอ็มไฟกับวินทอเรส ยังไงมุมนี้ฉีกขวามาเอซ่าวนกลับก่อนนะ แล้วขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งทีเอซ่า แล้วเนตสวนคืนมาแต่แหมไม่ได้หน่วงเวลาไว้หลบทัน
โอ้โห หลบทันอยู่นะอาสาเอาคืนครับ แหมโมโลทอฟไปแล้วมันไฟโดนยิงกดมาโดยอาซาครับแต่ไม่ไหวจริงๆนะ
โอ้โห แล้วจั่ววินทอเรสต่อยังไงเหลืออีก30ครับผมแต่กิ๊กแฟมออกไปก่อนนะที่อันดับ13นั่นเอง0 kill ครับ
โอ้โหวิโตเรสยังอยู่นะแต่ว่าเป็นการสู้1-3ครับ เจอกับ RRQ ครับแบบนี้ต้องทิ้ง MR5 อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
วิโตเรส
โอ้โหวง
แล้วจะไปยังไงต่อโอ้โหวง
เกมสุดท้ายวงยากเฉยเลยอะ ดีดยังกินพื้นที่น้ำอยู่เลยฮะตอนนี้พื้นที่
เล่นยังไงอะถามจริง
เทโซนนี่เหลือน้อยจัดๆเลยนะตอนนี้
ครับผม
วินดอเลสครับผมเหมือนกำลังจะโดนอ้อมหรือเปล่าแต่ว่า เหมือนเขาไม่เอาแล้วฮะตรงนี้
เฮ้ย
ปล่อยแล้วครับผมวินเลส
ปล่อยเฉยเลยนะส่วนวิโตเลสก็ต้องขับหนีไปเหมือนกันครับเพราะว่าวงบีบมาแล้วครับ
ไม่ได้ตัดสินใจพุ่งเข้าไปชุบเฮ้ยแล้ววนกลับ
เฮ้ยเฮ้ยมีเลี้ยวเอ้ยเลี้ยว
เหมือนจะบอกเพื่อนว่าชุบได้นะแต่ตรงนี้ฮะ โดนอยู่เหมือนกันแล้วอ้าวนี่ <laughs> วนกลับมาหาเรียบร้อยเลย
<laughs> รออยู่แล้วครับเรียบร้อยครับ
จบ
Faze clan จบ 12 ไปในเกมนี้ครับ
ครับผมแล้ว
แต่คิดว่ามากพอที่จะทำให้เขาเป็นแชมป์ได้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับผม วัตทันนี่โดนอยู่มุมนี้แล้วต้อง set smoke ไปก่อนนะ แล้วรถกำลังจะระเบิดนะแต่ว่านี่ smoke มันออกมาพอดีหลบได้แล้วโอ้โหโดน nade ไปเรื่อยเลย20อะ
ใช่ครับต้องระวังโบกี้โอพีไว้นะซ้ายมือครับทันนี่
อีกขวามานู NFT อาศัยจังหวะนี้พุ่งไปเฉยเลยฮะ
ตามมาเรื่อยๆนะ NFT แล้วยังไงครับเป็นเมล่าไปรูดฟาริสได้ก่อนแล้ว1คนครับ
อ้าวแล้ว nade ลูกนี้ของก๊อตทันนี่โดนหรือเปล่าแต่ว่าไหลมาก่อนเนี่ยเจออีเกิลก่อนนะฮะตรงนี้รอน ยังไงเหลืออีกแค่นิดเดียวขาดแค่นัดเดียวแล้วมัน
ผาลาจินบอกรออยู่แล้วครับพร้อมเสิร์ฟนะ
เรียบร้อย โอ้โหนี่เลือดมันล่ออยู่แล้วครับตรงนี้เรียบร้อยเลย เนี่ยแล้วส่งเพื่อนกลับมาฮะสำหรับชอปเปอร์แต่ว่าแจสเปอร์ฮะไปได้พาราจินโอ้โหตายคาป้อมเลยทีนี้
เอ้ย โดนเหมือนกันนะไปดักทางด้าน NFT แต่ NFC รออยู่ครับ
ครับ
แล้วนี้ชอปเปอร์มาจะเอาดีรอนเรียบร้อยครับซ้ำไปได้สำเร็จครับแต่ว่าต้องดูหลังให้เพื่อนด้วยนะ
นี่ ครับ
ต้องเอาพาราจินขึ้นมาให้ได้ก่อนครับสำหรับ Eagle Esport
โอ้แล้วเหลือกันอยู่2คนนะตรงนี้แล้ว nade ลูกนี้เด้งไปไม่ถึงครับผมทางด้านของรามอน เนี่ยไปชุบเพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วรีเซอร์ก็ไปได้สโตนนะโอ้แวมไพร์โดนไม่พักเลยฮะเกมนี้
ใช่ครับ
อุ้ยแล้ววงดีดหนีออกจากพายม็อกยังกินพื้นที่น้ำอยู่เหมือนจะครึ่งครึ่งอุ้ยเหมือนไปจบแหลมตรงนี้หรือเปล่า
ถามจริงแล้วนี้นูซี่โดนยิงร่วงมาก่อนครับขออภัยเป็นกอร์นี่ครับแล้วยิงขวาโอ้ได้เมล่าไปอีกคนครับเหลือโลแกน 3คนโวกี้
เฮ้ยเก็บ 2 แล้ว โอ้ย โมกี้เอาจัดครับผมช็อตนี้เอาไป3คนแล้วตอนนี้นูซี่เลือดไม่เต็มแล้วเดินเลยหรือเปล่าเป็นวิก้าโอพีแล้วเรียบร้อย
และเรียบร้อยอินฟินจบ11ครับ3คิว
โอ้โหนี่เป็นโวกี้โอพีนะเอาจัดเลยฮะเกมนี้ตัดมาที่ NFT ฮะหลังจากมูฟมาไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในวงหรือเปล่าแล้วรีเซิร์ฟไปได้หน้าของมิก้าโอพีฮะเฮ้ยก็ยังหาคิวมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะแล้วนี่ไงจริงๆด้วยอดีตไปสายมือฮะ
โอ้โหการสเปรย์ตามชเวฟเอ็กมาแต่มันติดบันไดมานะครับ
ครับ
แล้วก็แวมไพร์เข้ามายึดพื้นที่กลางวงได้แล้วนะครับบริเวณชายหาดตรงนี้ครับแหลมนี้ฮะ
ถูกต้องครับผม แล้วเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะทั้งวงทางด้านขวามือเนี่ยโล่งด้วยฮะแล้วเหมือนทางด้าน EVOS กำลังจะเข้ามาด้วยฮะ
โอ้โหแล้วตรงนี้ครับรถโอ้โหต้องมีรถกันจริงๆนะเมียเล่นไม่ได้ครับพื้นที่แบบนี้ครับเรื่องนี้ RIQ ครับทะเลาะทางด้านเจนิสิตด็อกมาอยู่ครับแต่ตัวเองจำนวนคน
ใช่ครับ
ตรงนี้มาไง3คนครับและอีก1คนอยู่ไหนฮะเอาขวามือครับโอเค
แล้ว เนตไปครึ่งหลอดมุมนี้แล้วเดบอลกำลังจะสวนขึ้นมาแต่ว่าเขามีบังเกอร์เอ้าแต่ว่าทำได้อะ ส่งทางด้านของอาตาน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วมุมนี้ยังไง ดักเกิล ดักเกิล แล้วนี่ฮะยังเนตคืนไปไม่ได้แล้วได้ซาต้าน็อกดาวน์มาก่อนครับ มุมนี้ต้องชุบเพื่อนก่อนหรือเปล่าแล้วขึ้นมาทางด้านหลังเฉยเลยบูมแล้วบูมจะเก็บ2อ้าวแล้วหาย2อาคิวเหลือคนเดียวที่ยังยืนอยู่แล้วนี่ไงสวนมาได้แล้วขึ้นอีกที ขึ้นอีกทีแล้วเพื่อนฉีกมาเรียบร้อยครับผมอาคิวริวฮะจบตามไปอันดับที่10ฮะมี5คิวนั่นเอง
ใช่ครับ
โอ้เหมือนจะส่งทางด้านของชักเกิลมาลองสนามนะเมื่อสักครู่แต่ไม่ได้เล่นนะเกมสุดท้าย
แล้วนี้ EVOS ครับยังอยู่นะ4คนครบครับผมแต่โฟเลเวลที่เกมเมื่อสักครู่นี้แซงขึ้นมาตอนนี้โดนแซงคืนมาแล้วครับ
ครับ อืม ครับ
EVOS ครับ อย่างน้อยก็ขอที่2แล้วกันนะที่1ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้จำนวนคิวโอ้ยังเหลือ21 คน
เหลือ 25
เอาจริงๆถ้ากวาดหมดได้จริงๆเนี่ยก็
ใช่
<laughs> ได้นะแต่อุ้ยเกมนี้มี7คิวแล้วนะทำเล่นไป
ใช่ครับ
เหลือกันครบด้วยฮะแต่ว่านั่นแหละ การที่ปะทะ4-4ยังไงก็เสียตัวผู้เล่นอยู่แล้วนะตรงนี้
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะลุ้นยากครับ
แล้วยิงที่ทุกทีมตอนนี้คือปะทะกันหมดนะการที่จะเก็บหมดแบบตอนนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับแล้วนี้ไลเซิร์กไป
อืม ใช่
headshot ชอปเปอร์ได้ไมโครบอยโดนยิงตอดมาเหมือนกันนะครับ
ครับผมคือเผลอๆเนี่ยตัวผู้เล่นไม่พอให้เขาเก็บนะตอนนี้ EVOS
ใช่ครับ นี่อ่ะอีปุยครับ
นี่น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่า
เรียบร้อยนะดอกนี้
นี่ฮะ
ไปครับคาซังจากเอ็กซิสครับได้ไปแล้วนี้เจฟโดน
โอไรวอล
headshot มาโดยทางด้านไมโครบอยครับ
ครับ
โอนิกจะเอาอีกแล้วเหรอสู้กับอีโวส
จริง โอ้นี่เป็น แต่เขาก็เล่นเนี้ยบอยู่นะสำหรับ EVOS ครับทั้งที่ต้องการคะแนนคิวมากๆนะตอนนี้
ใช่ครับ
เอาฮะแอ็กซิสกำลังจะไหลเข้ามาจากทางด้านหลังนะแต่ตอนนี้วงเฟสที่4มันค่อนข้างเจ็บแล้วโดนบูโซนบีบออกไปก่อน1ครับแล้วพาราจินจะลากตามหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ได้แล้วข้างหลังก็กดอยู่เหมือนกัน แล้วหลีเต๋อเก็บมาแล้วรถชนแต่แม่ไม่เป็นน็อกดาวน์ฮะ
เอ้ย
และเอาเลยฮะกวาดคิวมาได้เรื่อยๆเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ทันแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับไม่น่าทันแล้วตรงนี้
แล้วดูวง
โอ้โหวง
โอ้ยสุดจัดเลยอะ
คืออะไรครับเป็นการบ่งบอกหรือเปล่าเกมสุดท้ายทุกคนเตรียมไปพักกันที่พักผ่อนกันที่ทะเล
เออ เออเออเนี่ย
<laughs> จองบ้านพักริมหาดให้ได้กันนะได้พักผ่อนนะทุกคนตะแข่งได้เวลาพักผ่อนครับ
โอ้ย เกมสุดท้ายนะมันยากซะเหลือเกินนะวง
วงอยากให้ทุกคนได้พักครับไปเที่ยวทะเลกัน
โชว์เวฟครับผมกับทางด้านของฟุก แล้วเนตมุมนี้ทางด้านของเจนซิสด็อกมาเขาเห็นนะว่ามีคนขยับมา แวมไพร์ถ้าเกมนี้จบดีแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ลุ้นในส่วนของเงินรางวัลสัปดาห์นี้นะ
ครับ
เนตมายาวๆเด้งมาแต่ไม่ถึงครับ มีกันอยู่2ทีมนะแล้วก็มี NFT นะแต่ขอบวงอยู่ฮะตอนนี้ที่เหลืออยู่นอกวงกันหมดแล้วขับรถชนเฉยเลยรีเซิร์ก
เอ้ย โอ้โห
โอ้โหแต่ไมโครบอยฮะโดนเทรดมาจาก TG13
โอ้โหดุมาจากไหนอะอีโวส เกมนี้เอาละครับ และเจอกับ TG3 ยิงรูดไปแต่ไม่ได้ยิง TG3 นะ KF ยิงข้ามไปฝั่งนู้นครับ
ไปได้แจสเปอร์แล้ว TG3 เนตลูกนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่เนตอะนี่ไงนี่ไงแล้ว
โอ้โห
TG3 ทำแสบอุ้ยเกือบได้2ฮะ
เรียบ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ MS ชลบุรีครับจบอันดับ7ไปครับ1 kill ครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ครับโอนิกครับผมว่าโอนิกมาปิดงานวันนี้ว่ะ วันนี้เขาเล่นดีจริงโอนิก
จริงใช่ฮะโอ้โหแล้วดูฮะเรียงเป็นหน้ากระดานเลยฮะแต่ละออนิก ยังไงเอ่ยมุมนี้ชุบกลับขึ้นมาได้แล้วครับทางด้านของ EVOS นะ
เห็นแล้วอยากไปทะเลเลย
<laughs>
<laughs> โอ้
เตะไปลูกนี้ EVOS เลสเฟสพุ่งมาก่อนมุมนี้แล้วมีเซมเบ้
เซมเบ้
แล้วเซมเบ้ขึ้นรถ
เห็นหรือเปล่าด้านหลังมีคนมาตรงนี้เลฟเฟส โอ้โห
โอ้ยังไม่ได้อะ แต่เขาก็ไล่ล่าเหมือนกันนะสำหรับ
เกือบ
EVOS
นั่นดิครับยามอยู่นะ12
แล้วสเป
kill แล้วครับบ้าบอจริงนะอีโวส
อุ้ย ทำเป็นเล่นไปนะตรงนี้
ครับ
ถ้าทันมานี่ <laughs> โอ้โห
ร้องไห้เลยนะเอาจริง
ช็อกเลยนะ แต่คือยังไงก็ต้องเก็บให้หมดตรงนี้ฮะห้ามมีทีมไหนได้คิวเพิ่มไปกว่านี้แล้วนะ
ถามจริงอีโวสยังกล้าสู้กับโอนิกอีกหรือเปล่าแล้ว headshot เข้าเจฟเต็มๆครับเจฟลงไปนอนก่อนแล้วตรงนี้ตัดภาพมาดูที่บูมครับเจมส์ด็อกบ้าแล้วตัดกลับมาที่อีโวสต่อครับเอาแล้วครับผมว่ามันต้องดูจริงอีโวสกับโอนิกช็อตนี้
โอ้ย เอาละ <laughs> เริ่ม aggressive ขึ้นเรื่อยๆนะแต่เราอีโวสนะพอรู้ว่าเริ่มจะไม่ทันแล้วฮะ
โอ้โหแล้วโดนวงไล่หลังมาแบบนี้เรียบร้อยโดนซีสกายโอลี่ดักไปครับตัด
อ้าว
headshot ไปแล้วไลเซิร์กโดนซีสกายโอลี่อีกแล้วเป็น double knock ของซีสกายครับ สวยจัดๆนะ
โอ้โหนี่เราขึ้นมาตรงนี้ดีเซิร์กยังนอนน็อกดาวน์อยู่นะแต่ว่าค่อนข้างไกลไปอยู่ระยะหนึ่งแล้วเนลูกนี้ถึงหรือเปล่า ติดรถครับผม นี่ฮะไม่โดนนะแล้วนี่ฮะรีเซิร์กโดนปิดเรียบร้อยเหลือก็3คน2คนแล้วตอนนี้
สองคนครับอีโวสผม
ยิ่งยากเข้าไปใหญ่
ว่าอีโวสคืนนี้ไปนอนน่าจะฝันถึงโอนิกกันบ้างแหละ
<laughs> เจอโอนิกปิดตลอดเลยนะ โอ้โหนี่ฮะ
ฝันร้ายกันบ้างนะคงเข็ดกับโอนิกไปอีกนานครับทำให้ไม่ได้ตั๋วไป global เลยนะ
ใช่ฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็ไหลเข้ามาในวงกันครบทุกทีมนะวงอัปเดตออกไปนะแต่ว่ากลับมาเป็นทางด้านของแวมไพร์ที่อยู่กลางวงครับ
โอ้โหเนตมันย้อยเลยไปนิดหนึ่งครับเซมเบ้2ลูกแล้วสั้นอีกนิดนึงเซมเบ้แล้วตรงนี้ฟุกทีเอสครับโดนทางด้านเดบอร์ดครับระเบิดน็อกไปแล้วครับ มาดูต่อที่โอนี่ครับเซมเบ้จะเอาไง
โอ้ยเต็มเต็ม
เอ้ยโอ้โหเข้าไมโครบอยน็อกไปแล้วหนึ่งครับอีโวตเหลืออีกคนเดียวเท่านั้นเท่ากับว่าจะเป็นการปิดอีโวต
โอ้โห
ใน Super Weekend นี้ครับ
เอาแล้วครับผมเลนเฟสเหลือคนเดียวตอนนี้
เนี่ยเป็นเจฟครับไปเก็บไมโครบอยได้โดนโอนิกอีกแล้วครับ3เกมติดๆครับอีโวต
ครับ
โอ้ผมบอกได้เลยว่าไม่กลัวโอนิกแล้วจะกลัวอะไรครับอีโวตจังหวะนี้ครับแล้วตรงนี้เลดเฟสจุ่มวงแบบนี้ ไม่น่ารอดแล้วแล้วโดนยิงกดมาด้วยครับเลดเฟส
โอ้โหนี่ฮะ
เนี่ยปั๊มยาสู้อยู่แล้วโดนยิงกดมาแล้วใกล้แล้วครับไม่ทันแล้วตรงนี้เรียบร้อยไหมโอ้ยังทันอยู่
อุ้ย โอ้โหยังดันอยู่วินาทีสุดท้าย
เลดเฟสลุกขึ้นมายิงเครื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายและ
โอ้โหยังไปตัด
โลซิลิกาโอลี่ได้
ยังไปได้น็อกดาวน์มาอีกแล้วลากอีกหนึ่ง
เฮ้ยเรียบร้อยโดนเพโซนบีบน็อกไปออกจากเกมครับจบอันดับ6ครับอีโวครับ12
เรียบร้อย โอ้ย
kill เท่านั้น
ถือว่าพยายามได้แบบเต็มที่แล้วจริงๆนะสำหรับอีวอนครับเกมนี้
จริงๆขออภัยไม่ใช่12 kill เท่านั้นได้12 kill ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว
ใช่ครับผม
นะแต่ว่ามันไม่มากพอที่จะทำให้ได้แชมป์นั่นเอง
ถูกต้องครับผม อ๋อเน็กครับผมเกมนี้ก็ถือว่ามาดีเหมือนกันแวมไพร์ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วอ้าว
เอ้ย
มีใครมานอนเป็นเพื่อนเฉยเลยครับเป็นเจฟแหมดูฮะนอนในพุ่มตรงนี้เนียนๆเฉย
<laughs> ไม่เห็นเลยนะ
แต่ว่าโดนเจอนี่ไงเดบอท
นี่เดบอทแจมครับ
เอาฮะแวมไพร์จบอันดับ 5
โดนเลยแวมไพร์อะ
เอาฮะเหลือได้มา3 kill เดบอทได้แล้วหน้าของราโมนะจบตามไปเหมือนกัน NFT อันดับที่4นั่นเองครับเหลือกันอยู่3ทีมเป็นทางด้านของเจเนซิสด็อกมานะที่ตัวผู้เล่นเยอะที่สุดครับ
ขอโอนี่เถอะ นะ
แบบปิดไทยสวย
อย่างน้อยได้เป็นทีมไทยครับวันนี้ไทยยังไม่ได้ไก่เลย
ๆใช่ฮะแล้วเจเนซิสด็อกมาคือวันนี้เขาได้ไก่ไปแล้วนะในเกมที่ 2นั่นเอง
ใช่
นะวนรถกันอยู่ครับอุ้ยเหมือนจะไปเก็บ option มาเพิ่มหรือเปล่าสำหรับบูมฮะ แล้วไหลซ้ายมาโวกี้โอพีเห็นแน่นอน ไงครับมุมนี้แล้วยิงกดยับยับเลยโอ้โหยากเหมือนกันนะแต่ละออนิก เนียนไปฮะตรงนี้ ไม่มียาด้วยนะสำหรับนี่ฮะโวกี้โอพี โอ้โหนิ่งเงียบเลยฮะตอนนี้ กำลังจะอัปเดตวงที่7แล้วดีดเข้ากลางอยู่ดีโอ้ถ้าแวมไพร์
โอ้โห เข้า GD ไหม
ยังอยู่นี่ก็คือยังอยู่ต่อได้เลยนะ
แล้วก็ <laughs>
นี่ฮะ โอกี้โอพีครับ แล้วฉีกซ้ายมาอุ้ยเกือบได้ฮะเออร์เลอร์
นี่
ไอเอ่ยมุมนี้ ค่อยๆคานกันมา โอ้เกมนี้นะส่งไปในหน้าเออร์เลอร์ลงมา เนตลูกนี้นีซิล ถึงหรือเปล่าเหมือนจะถึงไม่ถึงครับโอ้โหถ้ายาวอีกหน่อยนี่เรียบร้อยแน่นอนแล้วสแปมเข้าไปใน smoke ลูกนี้แล้วโดนไปหนึ่งโอ้โหยังไม่ได้ฮะเหนียวจัดๆแล้วโวกี้โอพี ค่อยๆคานนะเหมือนจะเอาอันดับที่2ฮะตรงนี้ บูมแล้วครับ เนี่ยคานไปยาวๆครับผมเออร์เลอร์มุมนี้ ต้องขยับเข้าวงเลยฮะวงเข้ามาชิดหลังแล้ว โอ้ค่อยๆไล่ขอบไปฮะนีซิลก็คานกลับไปหาเพื่อนนะแล้วอ้าว buggy คันนี้ยังใช้ได้นะแต่ว่า เหมือนตัวรถจะเริ่มจะใกล้พังแล้วนะควันขึ้นอยู่แล้วฮะ เนตไปยังไม่ได้ฮะ คานต่อเออร์เลอร์ บูม
โอ้โหแล้ว GD
แล้วเป็นเดบอทเอาจนได้โอกี้โอพีฮะตัดน็อกดาวน์ไปฮะกลายเป็น2-2ครับตอนนี้
เอาละครับโอนิกครับความหวังจะได้ไก่นะไก่สุดท้ายขอปิดสวยๆแล้วโดนเปิดก่อนซะแล้วครับเซมเบ้น็อกไปก่อนหนึ่งและตรงนี้พยายามจะโดนรูดซ้ำอยู่ครับ
โอ้ย
และเรียบร
และเรียบร้อ้ยเหลือ
อยเซมเบ้ฮะ
เออร์เลอร์ฮะที่ยังยืนอยู่ตอนนี้
เออร์เลอร์ต้อง1-2นะ เอาละครับเออร์เลอร์ทำได้ เออร์เลอร์โอ้แล้วโดนเหมือนจะโดนเห็นก่อนนะดีเซลเลยเรียบร้อยเลยเจสิตด็อกมา
โอ้โห ดอกมาโอ้วันนี้คว้าไป2 ไก่เลย
2 ไก่นะ โอ้โหเนี่ยเจสิตด็อกมาครับ14 kill นะส่วนโอนิกจบอันดับ2ครับได้2 kill ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว
ครับ ถูกต้องครับผม
เราได้ใจคนไทยทุกคนจริงๆนะโอนิกในวันนี้ครับ
ครับ เนี่ยทางด้านของแอ็กซิสนะตามมาที่อันดับ3ครับ โอ้โหนี่ฮะสุดท้ายจบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้